สนับสนุนโดยโฮมโปรสาขาสกลนคร ที่เดียวจบครบทุกเรื่องบ้านโฮมโปรสาขาสกลนคร ออกแบบฟรี จัดส่งฟรี เปิดบริการทุกวัน สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโฮมโปรเข้าครัว รายการที่จะแนะนำเมนูง่ายๆที่คุณเองสามารถทำได้ที่บ้านกับผมออฟครับ และในสัปดาห์นี้เรามีเมนูอะไรนั้นมาติดตามกันเลยครับ และวัตถุดิบของผมในวันนี้ก็คือเต้าหู้ครับ วันนี้ผมจะทำเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับ ที่รสชาติอร่อยแล้วก็คุณสามารถทำเองได้ที่บ้าน เมนูนี้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับหน้าหนาวทำกินที่บ้านได้ มาดูกันครับสำหรับเต้าหู้ที่เราได้มานะครับ เป็นเต้าหู้ไข่ ผมก็จะจัดการหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วก็จะทอดให้เต้าหู้สุกก่อนนะครับ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องเนี่ยสามารถทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ เป็นเมนูที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องปรุงเนี่ยเราจะปรุงยังไง ก่อนอื่นเรามาจัดการกับเต้าหู้ก่อนนะครับ เพื่อให้เต้าหู้สุกผมจะทำการทอดเต้าหู้ให้สุกก่อน ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดเต้าหู้ให้สุกก่อนนะครับ ก็ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ท่วมเต้าหู้ เต้าหู้เนี่ยพอทอดสุกแล้วเนี่ยเนื้อข้างนอกจะกรอบนะครับ ด้านในก็ยังนิ่มอยู่ เดี๋ยวรอรอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงนะครับ ค่อยนำเต้าหู้ลงระวังมันแตกใส่ตานะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไฟอย่าแรง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วมันจะแตกซะก่อน เราต้องการให้เต้าหู้เนี่ยเซตตัวเป็นก้อนนะครับ เพื่อที่จะเวลากินเนี่ยข้างนอกจะเหนียวนิดนึง ข้างในก็จะนิ่มนะครับเอาละครับ เราใช้เวลาทอดเต้าหู้นะครับราวๆห้านาที ผมกลับไปด้านหนึ่งแล้ว ตอนนี้เต้าหู้เนี่ยก็จะเหลืองกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เอาลงใส่จาน ต้องค่อยๆตักนะครับ เดี๋ยวเต้าหู้จะแตกนะครับ ก็จัดจานได้เลยเอาละครับ เต้าหู้ของเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำที่จะราดเต้าหู้ทอดของเรากันนะครับ เต้าหู้ทรงเครื่องของผมวันนี้นะครับ ผมมีหมูสับนะครับ แล้วก็เห็ดหอมแครอทนะครับ ที่จะนำมาทำน้ำราดกัน เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ก่อนอื่นใส่กระเทียม รากผักชีหั่นฝอยนะครับ ลงไปก่อน เราจะผัดให้หอมก่อน จากนั้นตามลงด้วยหมูสับนะครับ เล็กน้อย ก็กะปริมาณเอานะครับ ถ้าเกิดเราทำเยอะก็ใส่หมูสับเยอะนะครับ ผมดูจากเต้าหู้แล้วเท่านี้น่าจะพอ เอ่อ ที่สำคัญนะครับ ต้อง ยีหมูสับให้แตกออกจากกัน ไม่งั้นเนี่ยมันจะออกมาเป็นก้อนเป็นแผ่นใหญ่ๆ ซึ่งมันก็จะไม่น่ากิน ปล่อยให้หมูสุกสักนิดนึงนะครับ อ่านะครับ พอหมูเริ่มสุกนะครับ เราก็จะใส่ผักลงไปนะครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าทั้งแครอทแล้วก็เห็ดหอมเนี่ย ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะสุกนะครับ ผัดต่อจนแครอทแล้วก็เห็ดหอมเนี่ยสุกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน การปรุงเนี่ยจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะเราถ้าเราปรุงเลยเนี่ยนะครับ แล้วเรายังผัดต่อไปเนี่ย มันจะทำให้ รสชาติเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายจะกลายเป็นเค็ม นะครับ เพราะนั้นแล้วก็ ผัดต่อให้สุก หากหากแห้งนะครับ เติมน้ำสักเล็กน้อย นะ เติมน้ำสักเล็กน้อยอย่าเยอะนะ เพื่อให้ ส่วนผสมของเราเนี่ยสุกเข้ากันดี เอาละครับ ตอนนี้ ผักเริ่มสุก เห็ดหอมเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย เริ่มที่น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาว แม็กกี้เล็กน้อยนะครับ ตามด้วย น้ำตาลเล็กน้อย ตามลงด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้จะเพิ่มความหนืด ให้กับน้ำซอสของเรา แล้วก็ พริกไทยครับ ถึงขั้นตอนนี้ไฟอย่าแรงนะครับ เติมน้ำสักเล็กน้อย เร่งไฟขึ้นเลยครับ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำซอสเต้าหู้ทรงเครื่องของผม ปึ๊บอ่า เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่อง เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เอาละครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญกันแล้วที่เราจะต้องชิม เดี๋ยววันนี้ผมยังมีแขกรับเชิญยังอยู่นะครับ ขอเชิญคุณอาคมครับ สวัสดี สวัสดีครับคุณอาคม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ยังอยู่กับเราในสัปดาห์นี้
ครับผม
วันนี้เป็นเมนู เต้าหู้ทรงเครื่อง
ครับผม
ชิมเลยไหมครับ
ชิมเลยครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับผม
เชิญเลยครับ ครับผม
สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ
ระวังร้อนนะ
ขออนุญาตเป่าก่อนนะครับ อืม รสชาติกำลังดีเลยครับ เอออะไรเขาเรียกอะไรครับ
เต้าหู้ครับ
เต้าหู้นะครับนี่เนี่ยกรอบนอกนุ่มในครับผม
ออกกรอบนอกนุ่มในครับ
แล้วก็มันเข้ากับหมูแล้วก็เห็ดได้ดีมากครับ
ครับผม
น่าจะมีข้าวสวยร้อนๆสักจานครับ
โอ้ถือว่าผ่านเลยใช่ไหมครับเมนูนี้
ถือว่าผ่านครับเมนูนี้ผ่าน
โอ้โอเคนะครับ
ครับผม
ผ่านไปอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับรายการโฮมโปรเข้าครัว รายการที่จะแนะนำเมนูง่ายๆที่คุณเองสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่บ้านสวนวรแสนอีกเช่นเคยนะครับ อย่างไรแล้วอาทิตย์หน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ ว่าผมจะมีเมนูอะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรลีน ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขอนามัยภายในบ้านที่โฮมโปรสกลนคร